หัวซ้ายอีกทีหนึ่ง ใต้ตึกสิบ เฮ้ย
ไปหนึ่งไปเลย
ระวังนะไอ้ลาเฟอร์สีน้ำเงินเนี่ยแก๊งเดียวกันเนี่ยข้าว่าจะเป็นสายฟ้า
เหมือนเขาจะหักชนผมนะเมื่อกี้
ใช่เขาเบี่ยงมาชนเลยเมื่อกี้ ผมเห็นโกโปร
เคส เคสเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ไล่พอดคาเยนคันนี้ก็เข้ามาช่วยนะเจ้าที่
แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกันไอ้โซนี่สายฟ้ากับไอ้แบ็ค
สองแปด
สวยงาม
ใช่
ตามอยู่ไหม
โอ้ เล่นอย่างนี้นะ
คุยเขา
มอบดีกว่า
เข้าซีนนะครับไอ้สีฟ้า
หวังไป
เขาลงไป
อ๋อนิ่งๆนะไอ้นม